สวัสดีครับพวกเราช่องของวันยังไงครับมาเบิ่งบรรยากาศหนทางครับผู้ใดเต้สัญจรถนนเส้นนี้ให้ระมัดระวังนะครับนะครับน้ำท่วมนะครับ นี่นี่ก็ให้ชมน้ำนะครับน้ำท่วมนะครับนะครับ นะครับเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ดูแลอย่างดีเลยนะครับนะครับ เป็นทะเลเลยนะครับ นี่แหละครับ ให้ชมนะครับนะครับเจ้าหน้าที่เพิ่นก็มาดูแลอย่างดีเลยนะครับ น้ำลึกนะครับนะครับ ครับผู้ใดผ่านมาเส้นนี้ให้ระมัดระวังนะครับ นะครับ ถ้าฝนตกมาน้ำจะท่วมเลยเส้นนี้ครับ ครับ นี่ครับว่ายังครับผมว่ากับมาสังเกตการนะครับว่ามันที่มีปลาบ่นะครับ หากินได้ง่ายครับ <laughs> ว่าปลาสิพื้นบ่นะครับนะครับ ไปชมกันเลยครับ นะครับเจ้าหน้าที่เพิ่นก็มาดูแลอย่างดีเลยครับ ว่าขาดตกบกพร่องนะครับ นะครับน้ำ นะครับรถถอยครับผมมีนะครับให้ถ้าเดินทางมาสายนี่ระมัดระวังนะครับ นะครับ น้ำครับ นะครับ น้ำลึกนะครับ มีพอมีอย่างความระมัดระวังนะครับผมมาครับนะครับ แต่ว่ากับมีเจ้าหน้าที่เพิ่นดูแลอย่างดีเลยครับเพิ่นครับ ครับจำเป็นนะครับเพราะว่าอย่างไรมันก็เป็นแอ่งกระทะนะครับสนามครับระบายโดนๆก็จะเป็นแค่นึงนะครับ บริเวณนี้นะครับอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะครับ นะครับให้ชมเลยครับ เดี๋ยวนะครับ ระดับน้ำนะครับนะครับ นะครับเราไปครับนะครับ นะครับสัญจรไปมาให้ระมัดระวังนะครับน้ำลึกมากเลยนะครับ นะครับ ความรถได้นะครับนะครับ นะครับ เออคือที่มีเจ้าหน้าที่มันดูแลอย่างดีนะครับดูแลความปลอดภัยนะครับ ดีนะครับเบิ่งนะครับนะครับ น้ำระดับน้ำครับ แก้ไขบ่ได้นะครับเพราะว่ามันก็เป็นแอ่งกระทะนะครับไอ้จมนะครับว่าสังเกตว่าปลาจะขึ้นมาแล้วครับน้ำขึ้นมาเลยนะครับ นะครับ เลิกนะครับ นะครับ นะครับมีเจ้าหน้าที่มันดูแลนะครับนะครับเจ้าหน้าที่ดูแลบริการประชาชนนะครับอย่างดีเลยนะครับ นะครับ ขอชื่นชมเจ้าหน้าที่นะครับ ขอบคุณครับว่า เอามุมนี้ครับ เห็นไหมครับ ฝนตกเขาเดียวนะครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่งหนึ่งชั่วโมงนะครับ น้ำท่วมนะครับ ครับ สัญจรไปมาให้ระมัดระวังนะครับ ถนนเส้นนี้ครับสายชัยภูมิแก้งคร้อนะครับ รถเก๋งท่วมเลยครับ เจ้าหน้าที่ก็มาดูแลอย่างดีนะครับนะครับไฟมีไฟไปบอกความนอกเพิ่นก็ลุยน้ำลุยฝนกันนะครับเจ้าหน้าที่ครับ ส่ำนี้เด้อครับสวัสดีครับ